ไอ้ขอทานตัวเหม็นตัวเน่า มือเท้าดำ ทุยทุยทุย โอ้ โอ้ ไอ้ขอทานเน่า เจ้ากล้าทำร้ายข้าเหรอ
หยุดนะ ลูกแม่เฮ้ยลูกแม่
เออ
รังแกเด็กตอนกลางวันแสกๆเจ้าไม่รู้จักละอายใจบ้างหรือ
เขาเป็นคนทำข้าก่อนนะ
เขายังเด็กอยู่ ถึงเขาจะทำผิดอะไรก็ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจอีกอย่างลูกชายข้าก็ไม่ได้พูดผิดเจ้ามันก็แค่ขอทานสกปรก
วัยไหนก็ทำผิดได้ทั้งนั้นเจ้าควรขอบคุณข้าที่เสียเวลา สั่งสอนลูกเจ้าให้มากกว่า ข้าต้องไปร่วมงานเลี้ยงขอตัวก่อน
คุณชายรองตระกูลเฮ่อจัดงานสมรสวันนี้ก็จริงแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าคุณชายรองตระกูลเฮ่อเป็นใคร เขาเป็นถึงเจ้าหน้าที่กรมพิธีการแขกที่เชิญมาล้วนเป็นผู้มีชื่อเสียงเจ้ามันแค่ขอทานสกปรกสกปรกจะเข้าไปทำไมไปขอข้าวกินเหรอ
เป็นแค่ขุนนางชั้นรองขั้นเก้าไม่สมควรมาทำตัวโอ้อวดกับข้า
ด้วยโองการแห่งฟ้าฮ่องเต้จึงทรงมีพระบัญชาแม่ทัพหญิงเย่หวานโจวห้าวหาญชำนาญการศึกกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นสตรีแต่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าบุรุษข้ารู้สึกยินดีเป็นล้นพ้นจึงขอแต่งตั้งแม่ทัพเย่ขึ้นเป็นอ๋องเคียงบัลลังก์มีราชทินนามว่ารุ่ย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานท่านรุ่ยอ๋องรีบลุกขึ้นเถิด
พวกเราทำสำเร็จแล้วพี่น้องทั้งหลายพวกเราทำสำเร็จแล้ว
ท่านรุ่ยอ๋องคืนนี้พวกเราต้องฉลองกันนะขอรับ
อีกสิบวันน้องสาวข้าจะแต่งงานแม้แต่เพียงชั่วครู่ก็ไม่อาจจะช้าได้เตรียมม้าเร็วให้ข้าเดี๋ยวนี้คืนนี้ข้าจะออกเดินทางกลับไปเมืองหลวงก่อน
ขอรับ
จะบอกความจริงให้นะข้าคือคนที่แม่นางเย่หวานอินใช้มาเป็นผู้ดำเนินการงานมงคลสมรสเจ้ารู้จักแม่นางเย่หรือไม่นางเป็นหนึ่งในแม่ค้าไม่กี่คนที่เติบโตจากร้านเล็กๆกลายเป็นร้านค้าที่กระจายไปทั่วเมืองหลวงภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น ตอนนี้นางกำลังจะแต่งงานกับคุณชายรองตระกูลเฮ่อด้วยอีกไม่นานก็จะได้เป็นสะใภ้รองตระกูลเฮ่อแล้ว
ผ่านไปไม่กี่ปีอาอิงเก่งกาจถึงเพียงนี้เชียวหรือ
<laughs> อย่ามาทำตีสนิทหน่อยเลยนางขอทานสกปรก แค่จะยกน้ำชาให้คุณเย่ยังไม่คู่ควรเลย
เจ้าสาวมาถึงแล้ว
<laughs> โอ้เฮ้ยดูสิดูสิดูสิ <laughs> ขบวนยิ่งใหญ่เสียจริง แม่นางเย่
เหตุใดท่านถึงสภาพเช่นนี้
เฮ้ยแม่นางเย่ช่างใส่ใจเหลือเกินไม่มีอะไรหรอกก็แค่ขอทานสกปรกคนนี้มันยั่วโมโหข้าน่ะ ฮะ เอ๊ะ
ใครทำให้ท่านกลายเป็นเช่นนี้เหรอ พี่หญิง
ฮะ พี่หญิงเหรอ
ข้าไม่เป็นไร อย่ากังวลใจไปเลย
ท่านรังแกพี่สาวข้าเหรอ
ไอ้ก็ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
เด็กๆ แล้วพวกเขาสองคนออกไปซะ ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเขาอีก
แม่นางเย่ข้าไม่ตาหามีแววไหม แม่นางเย่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
ไป
รีบร้อนเดินทางมาเลยไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
พี่หญิง ไปหนหนึ่งตั้งสามปี ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าเป็นห่วงท่านเพียงใด
หยุดร้องไห้ได้แล้ววันนี้เป็นวันมงคลของเจ้านะมันไม่เป็นมงคล
พี่หญิง ท่านจำได้หรือไม่ ท่านสัญญากับข้าแล้วว่าจะอยู่กับข้าตลอดไป
พ่อเจ้าขายบ้านให้ข้าแล้วถ้าพวกเจ้ายังกล้าอยู่ที่นี่ต่ออีกอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ ฮึม ฮึม ฮึม
ท่านแม่แต่งงานใหม่แล้ว ท่านพ่อก็ทิ้งพวกเราไปอีก พี่หญิง ต่อไปพวกเราจะไม่มีพ่อแม่ไม่มีบ้านอีกแล้วใช่ไหม
อาอินอย่าร้องไห้เลยข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า คอยปกป้องเจ้าดูแลเจ้าตลอดไม่จากไปไหน
พี่หญิง หลายปีมานี้พี่ต้องระหกระเหินไปทั่วสารทิศเพื่อเลี้ยงดูข้า ไปทีนึงก็ไปตั้งหลายปี ตอนนี้ข้าหาเงินได้แล้วและกำลังจะแต่งงานด้วย ต่อไปท่านไม่ต้องลำบากแล้ว ให้ข้าเลี้ยงดูท่านบ้างดีหรือไม่
เจ้าเป็นน้องสาวคนเดียวของข้าดูแลเจ้าเป็นสิ่งที่สมควรทำอยู่แล้วแต่เจ้าสิหลังจากข้าไปไม่นานเจ้าก็เริ่มค้าขายแล้ว
วานอิน
พี่หญิงเขาคือเฮ่อเป่ยเฉิน เพิ่งเข้ารับตำแหน่งเจ้าหน้าที่กรมพิธีการ ต่อไปก็จะเป็นน้องเขยของท่านแล้ว เป่ยเฉิน
มาถึงแล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในเล่าคนทั้งจวนกำลังรอเจ้าอยู่นะ ประตูตระกูลเฮ่อของข้าไม่ใช่ที่ที่ขอทานสกปรกจะมายืนขวางได้อย่าไม่รีบไสหัวไปอีก
นางไม่ใช่ขอทานนะ นางคือพี่สาวข้า วันนี้มาส่งเจ้าสาวโดยเฉพาะ เหตุใดท่านถึงมองพี่สาวข้าเช่นนี้เล่า
เจ้าอย่าได้ใส่ใจเลยข้าแค่นึกไม่ถึงว่าพี่สาวของเจ้าจะ ตามธรรมเนียมแล้วเจ้าต้องนำสินเดิมเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเถอะอย่าให้เสียเลิกยามอันเป็นมงคลเลย เด็กๆ
พี่หญิง เดี๋ยวเราเข้ามารำลึกความหลังกันนะ
ได้
เอ๊ะ ตระกูลเฮอก็นับว่าเป็นตระกูลสูงศักดิ์ในเมืองหลวง คนที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ย่อมมีแต่เป็นคนที่มีหน้ามีตาในเมืองหลวงเท่านั้นด้วยฐานะอย่างเจ้า คงไม่เหมาะที่จะเข้าไป สู้กลับไปก่อนดีกว่าฮะ ข้าว่า เจ้าคงไม่อยากตกไปที่เยาะเย้ยของผู้อื่นกระมัง
ข้ามาเพื่อส่งน้องสาวออกเรือน ส่วนผู้อื่นจะหัวเราะเยาะข้า พวกมันยังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอเลย
ข้านึกว่าเป็นยาจกนอกบ้านที่ไร้การศึกษา ที่ไหนได้กระทั่งภาษาคนเจ้าก็ยังฟังไม่รู้เรื่องด้วยไม่เป็นไร ข้าจะพูดตรงๆให้ชัดๆเลยก็แล้วกันตระกูลของข้าไม่ต้อนรับคนจน อย่างเจ้า ถ้ารู้ตัวดีก็รีบไสหัวไป เด็กๆเฮ้ยไปไปไปเฮ้ย
ไป
เฮ้ยไล่นางออกไปซะ
นางซกมกอย่าหน้าด้านให้มันมากนัก
ไม่ได้ยินที่คุณชายสั่งได้เลยรีบไสหัวไปสิ
นี่
ไปเฉินพี่สาวข้าเล่า
อ๋อ พี่สาวเจ้าบอกว่าไม่สบายข้าก็เลยส่งนางกลับไป
จู่ๆก็รู้สึกดีขึ้นมากไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่เฮ่อเป็นกังวลแล้ว
ไอ้พวกไม่ได้เรื่อง แม้แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังขวางไม่ได้ยังไม่ไสหัวไปอีก
เฮ้ยคุณชายแย่แล้วขอรับป่านนี้ท่านหนิงกัวกงยังไม่ตอบรับคำเชิญเลยเกรงว่าคงไม่มาร่วมงานแล้ว
ข้าปล่อยข่าวออกไปแล้วว่าวันนี้เชิญท่านหนิงกัวกงมาร่วมงานได้แน่นอน หากวันนี้เชิญท่านหนิงกัวกงมาไม่ได้ตระกูลเฮ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ได้ยินมาว่าท่านหนิงกัวกงรูปงามสง่าเป็นชายในฝันของสาวงามในเมืองหลวง น่าเสียดายที่ท่านหนิงกัวกงเป็นคนรักสงบไม่เคยไว้หน้าผู้ใด
เจ้าหนิงกัวกงนั่นน่ะก็แค่ดูดีแต่ภายนอกเท่านั้นแหละแท้จริงแล้วเขาเป็นคนภายนอกดูเย็นชาแต่ภายในอบอุ่นและข้าได้ยินมาว่าเหมือนเขาจะยังไม่ได้แต่งงาน อายุก็ใกล้เคียงกับเจ้าด้วยนะ
พี่หญิงพูดอะไรนะก็คือหนิงกัวกงเชียวนะได้ยศตั้งแต่ยังหนุ่มเป็นพระราชนัดดาแท้ๆของฝ่าบาทองค์ปัจจุบันแม้แต่ตระกูลใหญ่โตอย่างตระกูลเฮ่อยังเชิญมาไม่ได้แม่ค้าอย่างข้าเกรงว่าคงไม่แม้แต่จะชายตามองด้วยซ้ำ
ในเมืองหลวงแห่งนี้มีแต่เจ้าที่เป็นฝ่ายดูแคลน ไม่มีใครกล้ามาดูแคลนน้องสาวแท้ๆของข้าได้หรอก
พี่หญิงอย่าพูดจาเหลวไหลสิวันนี้ข้าจะเข้าพิธีแล้วนะ
เฮ่อเป่ยเฉินมันปากไม่ตรงกับใจดีแต่เปลือกคนเช่นนี้ไม่สมควรฝากชีวิตไว้ด้วย ข้าไม่อาจปล่อยให้เจ้าเอาเรื่องแต่งงานมาล้อเล่น
พี่หญิงข้ารู้ว่าท่านหวังดีกับข้าที่สุดแต่การถอนหมั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ ส่วนท่านหนิงกัวกงก็ยิ่งสูงส่งเกินเอื้อม ท่านไม่เห็นหรือว่าเป่ยเฉินยังกลุ้มใจอยู่เลยว่าจะเชิญท่านหนิงกัวกงมาได้อย่างไร
ไม่เห็นต้องกลุ้มใจเลย เดี๋ยวข้าจะบอกให้หนิงกัวกงมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ตอบก็ต้องเชิญต่อไป
โอ้คุณชายจวนหนิงกัวกงคุ้มกันแน่นหนาจะผลีผลามเข้าไปไม่ได้นะขอรับ
ถึงอย่างไรตระกูลเฮ่อก็เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงแค่ทำให้หนิงกัวกงได้เห็นความจริงใจของตระกูลเฮ่อ เขาจะต้องให้เกียรติมากแน่
เจ้าจงไปยังจวนหนิงกัวกงและบอกว่าข้าอยู่ที่นี่ให้หนิงกัวกงมาที่นี่โดยด่วน
เจ้าหูหนวกหรือโง่งมกันแน่เขาคือหนิงกัวกง ผู้ที่มีเชื้อพระวงศ์นะ เจ้าเป็นใครกันน่ะ ถึงมาอาจสั่งท่านหนิงกัวกง
ข้าชื่อเย่หว่านโจวหากหนิงกัวกงได้ยินชื่อข้าเขาต้องมาแน่นอน
ฮะ เจ้าคิดจะปล่อยให้พี่สาวเจ้าพูดจาเหลวไหลไปถึงเมื่อใดกัน
พี่หญิงท่านเลิกพูดจาเหลวไหลได้ไหม
ข้าไม่ได้พูดจาเหลวไหล ช่างเถิดเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่สักประเดี๋ยวนะ
พี่หญิง จะไปไหนเหรอ
ข้าจะไปหาคน ให้นำสิ่งนี้ไปให้หนิงกัวกงแค่เห็นเขาก็รู้ว่าข้ารอเขาอยู่ที่นี่
เออพี่หญิง
ไปเชิญมาอีกรอบ
เออ ขอรับ
เฮ้ย หากเรามีป้ายหงนั่นอยู่กับเรา ท่านหนิงกัวกงต้องให้เกียรติร่วมงานแน่
ป้ายหงอะไรเหรอ
เฮ้ยตอนที่ท่านหนิงกัวกงขอแม่สิทธิ์ของแม่ทัพหญิงเซียวอู่ เคยมอบป้ายหงของป้ายมังกรหงให้แม่ทัพหญิงด้วย ในเมืองหลวงแห่งนี้หนิงกัวกงอาจไม่แยแสผู้ใด แต่มีเพียงแม่ทัพหญิงเท่านั้นที่เรียกเขามาได้ทุกเมื่อ หากว่าตระกูลเฮ่อรู้จักกับแม่ทัพหญิงได้และถือป้ายหงไปเชิญเขา ท่านหนิงกัวกงต้องมาแน่นอน
หรือว่าพี่สาวข้าเขา คือ
เจ้ามองอะไรเล่า
อ๋อ พี่สาวข้าบอกว่าจะเชิญท่านหนิงกัวกงมาอีกอย่างข้าเห็นว่าในมือของนางเหมือนจะถือป้ายหยกด้วย
รูปทรงนั้นอย่าบอกนะว่าพี่สาวที่ดูเหมือนขอทานของเจ้าคือแม่ทัพหญิงเหรอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าฐานะของแม่ทัพหญิงไม่ธรรมดาเลยนะนางได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้ให้เป็นอ๋องเคียงบัลลังก์ด้วยส่วนพี่สาวของเจ้านั้น หากนางเป็นรุ่นอ๋องข้าจะยอมเขียนชื่อกลับด้านเลย
ข้าไปเฉินเจ้าว่าพี่สาวข้าแบบนั้นได้อย่างไร
เดี๋ยว เฮ้ย
นำสิ่งนี้ไปที่จวนหนิงกัวกงหนิงกัวกงต้องตบรางวัลให้อย่างงามแน่
ขอทานตัวโตไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก็ว่าไปอย่าง ยังริอ่านสั่งให้ขอทานน้อยไปหาที่ตายอีกช่างน่าขบขันเสียจริง <laughs> เอาล่ะเอาล่ะวันมงคลกดเคืองไปก็จะไม่เป็นมงคลเอานางอยากจะทำสิ่งใดก็ปล่อยให้นางทำไปเถิดพวกเรารีบไปห้องโถงใหญ่ดีกว่าอย่าให้เสียเรื่องงามยามดีเลยฮะ
ข้ากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย พี่สาวข้าจะเป็นรุ่ยอ๋องได้อย่างไรกัน
ไปกันเถิดไปกันเถิด
ท่านกัวกง ท่านกัวกง เมื่อครู่มีขอทานน้อยนำสิ่งนี้มาให้ขอรับ
นี่ นี่มัน ขอทานน้อยนั่นได้บอกอะไรอีกหรือไม่
ขอทานน้อยบอกว่าท่านรุ่ยอ่องกำลังรอท่านไปพบที่จวนตระกูลเฮ่อขอรับ
เตรียมรถม้าไปตระกูลเฮ่อเดี๋ยวนี้
ขอรับ
<laughs> ไปกันเลยค่ะ
อืม
ว่าไงนะน่าไปเถอะปะ
ก็ว่าเช่นนั้น หยุดนะ
ยายขอทานสกปรกจะไปไหน ที่นี่คือจวนตระกูลเฮ่อนะ
เข้ามาร่วมงานเลี้ยง
ร่วมงานเลี้ยงเหรอ ข้าว่าเจ้ามาขอข้าวกินมากกว่ากระมัง ยังไม่รีบไสหัวไปอีก ทำไมล่ะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครหรือ ได้สิ
พี่หญิง
คุณชาย เมื่อครู่คนจากจวนเหนียงกัวกงส่งสารมาแจ้งว่าท่านเหนียงกัวกงจะมาเข้าร่วมงานเลี้ยงขอรับ
ดี ถึงหลายปีมานี้ตระกูลเฮ่อจะไม่รุ่งเรืองดังแต่ก่อนแต่ถึงอย่างไรก็เคยเป็นตระกูลผู้มีชื่อเสียงในเมืองหลวง
โอ้
ท่านหนิงกัวกงจะต้องให้เกียรติบ้าง
ขอรับ
ท่านหนิงกัวกงมาเองไม่อาจละเลยได้เจ้ารีบตามเข้าไปเข้าพิธีคำนับที่ห้องโถงใหญ่แล้วตามข้าไปต้อนรับท่านหนิงกัวกงด้วยตนเองดีกว่า
เมื่อครู่ข้าได้ยินเสียงพี่สาวข้าทะเลาะกับคนอยู่หน้าประตู
ตระกูลเฮ่อเป็นถึงตระกูลสูงศักดิ์ จะไปถือสาคนที่ต่ำต้อยอย่างพี่สาวเจ้าได้อย่างไรกัน อีกอย่าง พี่สาวเจ้าเป็นใครกัน จะเสียเวลาไปกับนางจนละเลยท่านหนิงกัวกงได้อย่างไรกัน
ในใจข้าไม่มีผู้ใดเทียบเคียงพี่สาวข้าได้หรอก
ข้ามาร่วมงานของน้องสาวข้าจริงๆ
นางขอทานสกปรกพูดอะไรเนี่ย คนจนหน้าหมีอายเสียจริง
เอาเถอะเอาเถอะ เจ้าแค่อยากเข้าไปขอข้าวกินไม่ใช่หรือ นี่คืออาหารสุนัขที่เหลือวันนี้ รีบเอากลับไปกินเสียเถิด
ข้าวคือสิ่งที่ใช้ประทังชีวิตไม่ใช่ของที่นำมาทิ้งขว้าง
อ้าว <laughs> ข้าเปลี่ยนใจกระทันหัน ไม่อยากให้เจ้าเอาไปละ เมื่อครู่เจ้าพูดว่าอะไรนะ ไม่ควร ทิ้งขว้างใช่หรือไม่ <laughs> เช่นนั้นวันนี้เจ้าจงคุกเข่าลงตรงนี้แล้วกินอาหารสุนัขพวกนี้ต่อหน้าพวกเราให้หมดก็แล้วกัน
นางขอทานสกปรกเจ้ามองอะไรล่ะ พวกเราแม่ตาถึงได้ยอมให้เจ้ากินข้าว ไม่เหมือนเจ้าที่มาขอทานชัดๆ แต่ยังเอาแต่บอกว่ามาร่วมงานเลี้ยง
นางมาเริ่มงานของตระกูลเฮ่อจริง พี่หญิง
หวานอิน
ฮะ
พี่หญิงหรือ
พี่หญิงเหรอ